ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนั้นนะในการเดินทางของเราในการดำรงชีวิตหรือใช้ชีวิตของเรานั้น เราใช้แบบไหนแบบประมาทหรือว่าแบบพลั้งเผลอหรือว่าด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการรู้ด้วยความที่เรา ยังไม่ถึงนะยังไปไม่สุดหรือว่ายังไม่เข้าใจในเหตุนั้นๆที่ทำให้เราต้องผิดพลาดในวันนี้นะคะ สวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับเม่ชีทรัพย์มังกรนะธรรมะหลังเขานะ วันนี้ก็เราก็ พูดคุยกันทักทายกันไปเนาะ วันนี้ก็มีลมมีฝนนะแต่ก็มีนิดเดียวที่สวนธรรมนะก็ไม่เยอะนะคะ ก็วันนี้ก็ ดูแลนะคะทุกท่านโดยไฟป่าบ้างอะไรบ้างเพราะว่าอากาศมันร้อนนะ เมื่อคืนก็ ข้างๆแม่ชีก็มีไฟป่าขึ้นมานะพอดีฝนก็ลงมาช่วยดับให้นิดหนึ่ง แต่วันนี้ก็เริ่มมีอีกนิดหนึ่งละเพราะว่ามันยังดับไม่หมดไม่สนิทนะเพราะอากาศมันร้อนอบอ้าวนะทุกท่านนะดูแลตัวเองนะดูแลสุขภาพร่างกายเนาะบางทีมันก็อากาศนะคะมันแปรปรวนบางทีมันร้อนจัดนะคะ ที่เชียงใหม่เนี่ย34นะทุกท่าน34 35องศานะก็เยอะพอสมควร <laughs> อากาศมันร้อนอบอ้าวนะคะมันก็เนี่ยบางทีนะความร้อนในของอากาศมันกดดันนะทำให้ร่างกายเรารู้สึกแย่เหมือนกันนะทุกท่านบางทีมันก็เป็นเหตุเหมือนกันว่าให้ทำให้เรามันรู้สึกไม่ดีอ่ะในร่างในกายในเนื้อในตัวของเรา นะธรรมะสวัสดีนะคะธรรมะหลังเขานะคะกับเม่ชีทรัพย์มังกรนะก็นั่นแหละค่ะบางทีอากาศนะแปรปรวนธาตุของเราเนี่ยธาตุสี่นะดินน้ำไฟลมเนี่ยนะมันก็แปรปรวนได้เหมือนกันนะบางทีด้วยสภาวะของอากาศร้อนด้วยสภาวะของการทำงานนะที่วุ่นวายนะที่ แย่งกันนะแย่งกันเผชิญกับ หลายๆอย่างนะแต่ทางนั้นทางนี้ก็ทำให้จิตใจของเราเย็นลงบ้างนะคะเพื่อที่เราจะไม่ร้อนตามอากาศนะปรับจิตปรับใจให้เราได้เย็นบ้างเหมือนน้ำเย็นๆนะคอยชโลมนะชโลมใจเราชโลมตัวเรานะเพื่อให้ร่างกายหรือใจเรามันผ่อนคลายนะทุกท่านนะมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะอากาศมันก็ร้อนร้อนเหมือนกันร้อนจริงๆนะร้อนจนทำให้เราไม่สบายตัวเลยไม่สบายตัวเลยนะบางทีเราก็ต้องใช้การอาบน้ำช่วยนะช่วยในการที่อาจจะดูแลว่าเราจะช่วยยังไงให้ร่างกายของเรานั้น ไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็รู้สึก ไม่ดีรู้สึกแย่นะฮะเหมือนกันค่ะทุกท่านนะการที่คนเราทุกคนจะประคองอารมณ์ประคองจิตประคองใจมันก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะเราถ้าเป็นด้านจิตใจด้านความร้อนทางด้านจิตใจเราก็ต้องพยายามปล่อยวางนะพยายามปล่อยวางอ๋อสาธุค่ะโยมบอกว่าลูกแชร์บุญต่อเลยนะคะแม่สาธุจ้าธรรมะสวัสดีนะแชร์ต่อบุญบุญบุญกันไปเรื่อยๆนะเพื่อเป็นการที่หนุนนำกันค้ำชูกันเพื่อ เป็นการเป็นธรรมทานแจกจ่ายนะทุกท่านนะก็ประคองใจกันเอานะ รู้นะในว่าเรากำลังทำอะไรอยู่กำลังประพฤติยังไงอยู่กำลังดูว่าจิตใจเราเป็นแบบไหนนะเราร้อนรุ่มเพราะเรื่องอะไรเหตุอะไรนะ แล้วเราก็ต้องดับมันด้วยเหตุนั้นนะทุกท่าน มันร้อนเรื่องอะไรมันทุกข์เรื่องอะไรมันสับสนเรื่องอะไรมันแย่เรื่องอะไรเราก็ต้องปล่อยแล้วก็ดับด้วยเรื่องราวนั้นๆนะทุกท่านบางสิ่งบางอย่างนะคะอ๋อสวัสดีคุณผ่องพันธ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมกติกาเดิมนะคะแชร์ต่อบุญกันไปนะก็ เราจะต้องสำรวจใจเราสำรวจใจสำรวจความรู้สึกสำรวจอารมณ์ของเรานะคะว่ามันอยู่ในขั้นไหนมันอยู่ด้วยความที่มันไม่ยอมหรือว่ามันยอมที่จะรับฟังผู้อื่นปล่อยวางในคำพูดแย่ๆร้ายๆของคนอื่นไม่เอามาใส่ให้ตัวเองเป็นทุกข์ หรือว่ามัน จะพุ่งชนเลยหรือว่าอ่ะมึงพูดไม่ดีกูก็พูดไม่ดีหรือว่าเราจะเป็นฝ่ายยอมและถอยนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเลือกตัวไหนที่ทำให้ตัวเราสบายที่สุด นะที่ไม่แย่นะที่เป็นทุกข์น้อยที่สุดนะคนเราทุกคนเนี่ยเราจะให้ใครมารักเรามาดีกับเรามาสรรเสริญเยินยอกับเรา 100% น่ะมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีเลยนะทุกท่านบางทีร้อยหมื่นแสนล้านเนี่ยมันจะหาได้สักคนสองคนไหมไม่รู้นะคนเราทุกคนน่ะไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันมีแต่ว่าเราเป็นบุญเป็นกรรมที่นำแต่งกันมาในหลายภพหลายชาติที่ต้องมาเจอกันนั่นแหละก็เราก็ต้องเชื่อมต่อนะคะเชื่อมต่อคนเราทุกคนเจอกันไม่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะมีแต่สิ่งที่ว่าเรานะเรา จะเจอคนคนนั้นเมื่อไหร่ และจะเชื่อมต่อกับคนคนนั้นเมื่อไหร่เมื่อถึงเหตุถึงเวลา ถึงการ พอเหตุถึงสมควรแก่กาลละเวลาที่จะเจอกันนะคะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆสดๆร้อนๆหรอกเพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เรามาเกิดบนโลกใบนี้นะมันจะเชื่อมต่อด้วยภพภูมิหรือภพชาติหรือการ เกิดของเรานะเป็นตัววัดเป็นตัวชี้เป็นตัวนำพาให้เราได้มาเจอหรือว่าให้เราได้ทำสิ่งนั้นๆนะคะคนเราถ้าจะหลุดพ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าถึงซึ่งพระนิพพานนะตามรอยขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทุกท่านนะตามท่านไปอันนั้นคือเราหมดสิ้นแล้วซึ่งกิเลสตัณหาภพชาติทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะได้ลงมาหรือชดใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกท่านมันเป็นแบบนั้นนะคะตราบใดที่เรายังไม่หมดสิ้นนะพันธะผูกพันสัญญาผูกพันกิเลสตัณหาราคะต่างๆนานาที่ร้อยลักพันผูกเราไว้นะเป็นห่วงเป็นโซ่คล้องเราไว้นะถ้าหากเรายังไม่หลุดพ้นตรงนี้เราก็ต้องได้กลับมาเกิดและกลับมาชดมาใช้มาเพื่อที่จะทำสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีร่วมกันตามวาระบุญและวาระกรรมของแต่ละคนที่เกิดมานะคะทุกท่านคนที่ฉลาดเขาจะรู้จักสร้างบุญสร้างกุศลหนุนนำค้ำหนุนตัวค้ำหนุนตนของเราในยามที่เรานะลำบากหรือในยามที่เราต้องการที่จะใช้บุญอธิษฐานจิตสร้างบุญขอบุญบารมีที่เราเคยสร้างสะสมมาเพื่อนำพาตัวเราให้พ้นนะให้เจอในสิ่งที่เราตั้งจิตตั้งใจปรารถนานะคะคนเราทุกคนนะทุกท่านถ้าหากเรารู้จักสะสมนะ เขาบอกว่าเก็บออมบุญนี้ก็หมายถึงออมไว้นะออมบุญไว้นะทุกท่านมันจะมีบัญชีบุญของทุกท่านบัญชีกรรมก็มีชื่อเราบัญชีบุญก็มีบัญชีทุกบัญชีมันขึ้นอยู่กับทางด้าน จิตหรือวิญญาณหรือเกณฑ์ชะตาของเราที่มันเกิดขึ้นมานะทุกท่านเข้ามาแล้วก็แชร์ต่อบุญสร้างบารมีร่วมกันนะทุกท่านนะการให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นการให้แบบให้ธรรมะเป็นธรรมทานนะคะการให้ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดและทำง่ายมากนะไม่ต้องได้ลงทุนลงแรงอะไรเลยนะเป็นแบบนั้นทุกท่านมันเป็นการที่เราเชื่อมต่อเราสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันผูกบุญสร้างบุญร่วมกันนะในการที่เราแชร์ธรรมทานแชร์ธรรมะแจกจ่ายไปให้กับใครหลายๆคนที่เขา รอคอยและต้องการในธรรมะนั้นๆนะเพื่อที่จะเอาไปปรับจิตและก็ใช้ในหลักของตัวเองในการเดินทางในการกระทำในการประพฤติปฏิบัตินะคนทุกคนส่วนมากตอนนี้นะที่เห็นเยอะแล้วนะเริ่มเข้ามาศึกษาธรรมเริ่มเข้ามาปฏิบัติเพื่อให้จิตใจของเราได้ มีความสุขบ้างนะจิตใจของเราไม่ทุกข์ร้อนจิตใจของเราปล่อยวางได้ทันเหตุเวลาที่เหตุการณ์หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นกับเรามากระทบเรานะด้วยความทุกข์ก็ดีด้วยความ สุขก็ดีนะมันจะค่อยๆบอกเราเองว่าสิ่งที่มากระทบเรานั้นน่ะเราจะไม่หลงมัวเมาเลยยึดติดกับเขาได้กับเขาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับเราไม่นานทุกข์ก็อยู่ไม่นานสุขก็อยู่ไม่นานพอเราประคองไปกลางๆเราเดินเส้นกลางเส้นเหลืองผ่ากลางแต่ถ้าเราอยู่กับโลกมนุษย์เราไปเดินเส้นเหลืองไม่ได้นะทุกท่านมันเสียวนะบางทีรถก็อาจจะเฉี่ยวชนได้แต่ในหลักของธรรมนะคะทุกท่าน เราเดินสายกลางเราประคองในสิ่งนั้นๆที่เกิดขึ้นนะบางทีเราเดินทางใช่ไหมในความผิดพลาดนะบางทีเรารู้ว่าเราหยุดคิดว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนั้นนะในการเดินทางของเราในการดำรงชีวิตหรือใช้ชีวิตของเรานั้นนะ เราใช้แบบไหนแบบประมาทหรือว่าแบบพลั้งเผลอหรือว่าด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการรู้ด้วยความที่เรา ยังไม่ถึงนะยังไปไม่สุดหรือว่ายังไม่เข้าใจในเหตุนั้นๆที่ทำให้เราต้องผิดพลาดในวันนี้นะคะเพื่อที่ใครหลายๆคนจะได้ฟังแล้วก็พิจารณาตามว่าเหตุทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเหมือนกับแม่ชีพูดไหมมันเหมือนไหมมันตรงไหมหรือว่าหลักจริงๆมันคือแบบไหนนะคะถ้าเราใช้หลักธรรมถ้าเราใช้การพิจารณาการควบคู่ในการเดินทางต่างๆของเราเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะทุกท่านมันเป็นสิ่งที่ช่วยเรายึดเหนี่ยวจิตใจแล้วได้ดีมากในยามที่เราท้อในยามที่เราทุกข์นะตัวนี้แหละมันจะเป็นพลังให้เราชนิดหนึ่งเลยคอยผลักดันเราคอยกระตุ้นเรานะคอยกระตุ้นให้เราได้มีแรงนะได้มีกำลังที่จะสู้ต่อในการเผชิญแต่ละอย่างในโลกใบนี้นะทุกท่านถ้าเราใช้หลักจริงๆนะเรามีความศรัทธาและเชื่อมั่นว่าหลักธรรมเนี่ยธรรมก็คือการกระทำที่รู้ถูกรู้ผิดนะทุกท่านเนี่ยคือหลักธรรมนะคะในการกระทำในการดำเนินชีวิตของเราทุกอย่างที่เราเผชิญอยู่เรารู้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกและเราจะกลับมาแก้ไขเรากลับมาดำรงชีวิตของเราเนี่ยคือหลักธรรมนะทุกท่านธรรมะที่สูงสุดนะธรรมะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือในตัวเรานี่แหละเราต้องรู้เราเข้าใจตัวเราเข้าใจในเหตุในปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นกับเราที่เราจะต้องเผชิญต่อที่เราจะไปต่อถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็เหมือนหลับตาเดินมันก็สะดุดหกล้มมันก็ชนนู่นชนนี่ถูกไหมถ้าหากว่าเรามีหลักการแล้วนะมีไหวพริบหรือว่ามีสติมีปัญญาในการดำรงในการพิจารณาทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นนะเราก็จะมีความอดทนอดกลั้นมีความเพียรความพยายามที่จะเดินทางที่จะทำต่อนะมันก็เป็นหลักแบบนี้เลยในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตไม่ว่าท่านจะเป็นนักบวชหรือว่าท่านเป็นนักพูดทรงศีลก็ดีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ทุกท่านมันก็เป็นแบบนี้แหละมันอยู่ของมันอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดมันก็อยู่แบบเนี้ยดิ้นรนหากินหาอยู่หาใช้ หาความสุขหาความสบายให้กับตัวให้กับตนนะมันก็จะคิดว่าอันเนี้ยคือของกูเนี่ยคือของฉันนี่คือของเรามันจะผูกรัดผูกร้อยกันอยู่อย่างเงี้ยในเมื่อเรามาอยู่ในโลกโลกใบนี้มันสร้างสิ่งเหล่านี้ไว้รอเราเพื่อเรามาเผชิญกับมันต้องมาเข้าใจนะว่าในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะถ้าหากเรายังรับข้อหรือว่ารับเหตุรับผลรับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้และยังไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้เราก็อยู่ยากอยู่ด้วยความทุกข์อยู่ด้วยความทรมานนะเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าเราจะเบื่อไม่เบื่อมันก็อยู่อย่างนี้แหละมันก็ต้องเผชิญอยู่อย่างนี้แหละแต่เราเข้าใจว่าสิ่งที่มันอยู่แบบเนี้ยเราจะอยู่กับมันได้ยังไงแบบให้เราไม่ต้องรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกแย่รู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันน่าเบื่อนะเราก็ประคองไปตราบใดที่เรายังไม่สำเร็จเข้าสู่นิพพานหรือตราบใดที่เรายังไม่ล้มหายตายจากไปเราก็อยู่บนโลกใบนี้แบบนี้แหละเป็นเช่นนี้แหละเป็นอย่างนี้ของมันทุกวันทุกครั้งทุกเวลาตราบใดที่มันจะไม่เป็นตอนที่เราหลับตาลงเท่านั้นนะเราจะรู้สึกว่าเราได้พักผ่อนเรารู้สึกว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเราจะไม่รับรู้อะไรแต่พอมันลืมตาขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องแบกรับทุกอย่างบนโลกใบนี้เพราะว่ามันเป็นของโลกใบนี้ นะเราก็ต้องเผชิญทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา แต่สิ่งที่มันจะเป็นตัวป้องกันเราเนี่ยเราต้องเข้าใจ เราต้องยอมรับในเหตุที่มันเกิดขึ้นสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นในแต่ละวันน่ะเราใช้สติใช้ปัญญาใช้ความอดทนอดทนนี้ไม่ใช่ว่าอดทนเพื่อทุกข์ทรมานอดทนเพื่อให้เราผ่านพ้นไปด้วยความพิจารณาด้วยสติและด้วยปัญญาในการเดินทางในการสู้ชีวิตในการทำแต่ละอย่างไม่ว่าท่านจะเป็นฆราวาส อยู่ในทางโลกหรือไม่ว่าท่านจะเป็นนักบวชที่อยู่ในทางธรรมท่านจะต้องเจอยิ่งนักบวชอยู่กันคนมากๆยิ่งมีปัญหายิ่งรู้สึกแย่ยิ่งรู้สึกเบื่อในเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรายังเบื่อถ้าเรายังหน่ายมันก็ทำให้จิตเราตก นะจิตเราสับสนแล้วสิ่งเขาบอกว่ามารมันครอบงำเราความรู้สึกความคิดแย่ๆมันครอบงำเรามันพาเราลงอย่างเดียวมันไม่ให้เราเจอแสงสว่างง่ายๆหรอกไอ้มารที่มันครอบงำเรานะเพราะกิเลสที่มันครอบงำในใจของเรานะมันจะชักนำเราอยู่อย่างเงี้ยมันจะบอกว่ามันจะคอยดึงเราอยู่อย่างเงี้ยว่ามันจะคอยเอาเหตุผล108ปัญหา108 1,900มาทำให้เราจิตตกมาทำให้เราลุกขึ้นไม่ไหวเห็นไหมคนเราทุกข์เนี่ยมันจะนึกเรื่องสุขไม่ได้เลยมันจะนึกเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาหาตัวเราไม่ได้เลยเพราะมันทุกข์ทุกข์คือความมืดมนคือไม่มีทางออกทุกข์คือสิ่งที่ทรมานคือความเจ็บปวดคือสิ่งที่มันมองหาแสงสว่างไม่เจอพอทุกข์แล้วมันรู้สึกหน่ายมันรู้สึกเบื่อมันรู้สึกไม่อยากเดินไม่อยากไปไม่อยากทำมันอยากอยู่นิ่งๆอยู่ที่ แคบๆอยู่ที่ อยู่คนเดียวใช้ความคิดนะใช้ความคิดที่เราที่จริงนะถ้าเราเอาความคิดแย่ๆพวกเนี้ยเอามาสู้เพื่อเผชิญให้เราพุ่งทะลุเนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์มากเลยแต่คนเรามันทำไม่ถึงเพราะ กำลังมันไม่ได้เพราะพลังมันไม่ได้นะใจมันเลยเป็นทุกข์มันเลยห่อเหี่ยวมันเลยไม่มีแสงสว่างชี้นำพาของเราให้ลุกขึ้นและก็ฉุดเราขึ้นไปได้เพราะความคิดความเบื่อความหน่ายในสิ่งต่างๆแต่ละวันที่มันเกิดขึ้นน่ะมันทับถมเรามันคอยยุยงเราให้เรารู้สึกแย่รู้สึกเบื่อรู้สึกว่ามันเบื่อมันไม่อยากทำอะไรมันก็เจอแต่ปัญหามันก็เจอแต่เรื่องแย่ๆมันก็เจอแต่อย่างเงี้ยของมันทุกวัน แต่ทำไมเราไม่คิดว่าก็มันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะอยู่ยังไงให้เข้าใจหรือว่าให้เข้ากับมันได้ในความเป็นอยู่ทุกอย่างทุกอันเนี่ยมันก็คือการสร้างนะสร้างภูมิคุ้มกันหรือสร้างสตินั่นแหละนะสร้างสติความรู้เท่าทันในอารมณ์ทั้งหลายในเหตุทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับเรามันจะเป็นตัวประคองใจเราเป็นตัวประคองอารมณ์ของเราให้เราลุกขึ้นสู้และให้เรามีพลังนะคะทุกท่านถ้าตัวเราไม่นำพาตัวเราให้ก้าวพ้นจากสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีใครสามารถนำพาท่านไปได้หรอกนะทุกท่าน นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านก็ยังบอกเลย ถ้าหากเราไม่ช่วยตัวเรา ท่านก็ไม่สามารถนำพาท่านไปได้ นะ ท่านก็ไม่สามารถจะดึงหรือว่าจะฉุด พวกท่านได้ ท่านต้องรู้และเข้าใจ ตัวเราที่เนี่ยตัวเราที่เราคิดว่ามันเป็นเรานี่แหละมันต้องรู้ให้ได้ว่าสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับเราในแต่ละอย่างแต่ละอันที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะจุดไหนมันเกิดขึ้นอารมณ์เบื่ออารมณ์หน่ายอารมณ์สับสนอารมณ์วุ่นวายเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะตรงไหนมันเบื่อตรงไหนถ้ามันเบื่อโลกนะมันมีอยู่สองทางถ้าไม่ตาย ก็ต้องฝึกใจให้เข้มแข็ง ฝึกความรู้สึก ฝึกสิ่งเรา ต่างๆเนี่ยให้มันอยู่กับมันให้ได้ให้เข้าใจกับมันให้ได้และประคองความเป็นอยู่ของมันให้ได้จนกว่าเราจะตายไปจากโลกนี้หรือจนกว่าเราจะพ้นนะพ้นก็คือสำเร็จเข้าสู่พระนิพพานสำเร็จในใจเนี่ยว่าสิ่งเหล่านี้เรารับรู้ว่ามันก็เป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยนะเราไม่เอาใจไปเกาะไปเกี่ยวกับมันก็คือมันเป็นของโลกอะนะเพราะเรามาอยู่บนโลกใบนี้ เนี่ยมันเหมือนบ้านเราเนี่ยมันไม่มีหลังคามันก็เปียกฝนมันไม่มีฝาบ้านลมมันก็พัดเข้ามาฝนมันก็รั่วใส่นะฮะนี่แหละของทุกสิ่งทุกอย่างมันมาคู่กันหมดทุกอย่างทุกอันถ้าหากเราไม่เข้าใจในโลกใบนี้เราก็อยู่ยากเราก็อยู่ไม่ได้ดำรงชีวิตยากดำรงชีวิตไม่เป็นไม่ได้เพราะมันผูกยึดติดกับเรื่องราวที่ มันคืออะไรก็ไม่รู้ที่มันทับถมหรือว่ามันคอยเกาะมันคอยเกี่ยวในใจเรามันคอยสร้างภาพลบสร้างสิ่งลบๆแย่ๆให้กับตัวเราตัวเราก็ชอบในสิ่งเหล่านี้ไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะความสุขเนี่ยมันเข้ามา แบบนี้ทำไมไม่ชอบความสุขล่ะทำไมถึงไปชอบสิ่งเหล่านี้นะก็เพราะว่าเราขาดพลังขาดสิ่งยึดเหนี่ยวหรือขาดพลังของความรู้เท่าทันในเหตุในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันคอยครอบงำเรามันก็คือมารในใจของเรานั่นแหละนะมารตัวเนี้ยมันสูงมันใหญ่มัน มีพลังมันมีอำนาจมาก ถ้าเราเผลอเลอนะถ้าเราเผลอเลอถ้าเราไม่ได้สตินะเสร็จนะคะก็นี่แหละค่ะมันเป็นหลักง่ายๆแต่ทำมันก็ทำยากกันแหละนะเพราะว่ามันเป็นหลักการง่ายมากนะแต่คนที่ปฏิบัติเนี่ยมันปฏิบัติยาก อย่างแม่เนี่ยพูด5 คำ 10 คำนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจบแล้วนะ สิ่งทั้งหลายที่ปฏิบัติเนี่ยมันจบละมันจบละจบทุกอย่างละแต่คนที่ปฏิบัติเนี่ย กว่ามันจะออกได้แต่ละข้อ มันทุกข์มันทรมานมันปะเทาะอยู่นั่นแหละ กว่ามันจะทำได้วันนี้ทำได้เอาพรุ่งนี้ลืมมันให้มาครอบงำอีกแล้วมันสู้กันอยู่อย่างเงี้ยนะมันสู้สู้สู้จนเราชนะมันได้นะชนะเนี่ยกิเลสของเราเนี่ยนะอารมณ์ของเราเนี่ยนะได้มันอยู่สู้กันอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอย่าขาดสตินะสติเป็นตัวช่วยเหลือเรานะเป็นตัวช่วยให้เราได้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆได้นะคะคนเราทุกคนน่ะเอาในเมื่อยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่าง ถ้าหากเราเป็นหนี้เนี่ยแต่เรายังไม่มีงานทำเนี่ย แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ เราก็ต้องทำใจแล้วแหละว่า กูไม่ได้ทำงานกูไม่มีเงินใช้เขาหรอกแล้วเราจะมานั่งทุกข์ให้เราเสียใจหรือว่าเราจะไปขอผ่อนผันหรือว่าเราจะไปดิ้นรนหางานเพื่อขอผ่อนผันหรือว่าเราจะมานั่งทุกข์ทรมาน ซ้ำเติมหรือบั่นทอนชีวิตตัวเอง มันก็เป็นแบบนี้นะคะนี่แหละคือทุกอย่างนะทุกท่านเมื่อเหตุตรงนี้มันเกิดมันก็ต้องดับด้วยเหตุตรงนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจแยกแยะปัญหาชีวิตของเราออกให้ได้หรือความสุขหรือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับเราเน่ะเราก็ต้องแยกแยะมันให้ได้แล้วพยายามวางแล้วก็ปล่อยให้ได้แล้วเราจะมีความสุข ก็นี่แหละมันเป็นแบบนั้นแหละนะเพราะทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะในชีวิตของคนเราเพราะว่าเรามาอยู่กับโลกนะโลกใบนี้มันมีทุกอย่างนะมีให้เราทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยนะเพราะว่าเราต้องเผชิญมันหลบไปไม่ได้หรอกมันหลบไม่ได้เลยเราต้องเผชิญทุกบททุกตอนแต่เราจะเผชิญยังไงน่ะเผชิญให้เรามีความสุขหรือเผชิญให้เรามีความทุกข์เผชิญให้ใจของเรามันรู้เท่าทันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมนะคนเราทุกคนน่ะให้มันสำเร็จอยู่ที่ใจให้ใจเราไม่เป็นทุกข์ให้ใจเรามีสุขนะ ร่างกายมันก็เป็นแบบนั้นแหละนะมันก็ต้องมีหน้าที่ของมันหุงหาอาหารหากินหาอยู่อันเนี้ยร่างกายมันมีหน้าที่ของมันทุกคนก็มีหน้าที่อยู่แล้วหากินหาอยู่หุงหาอาหารไปแต่ละวันแต่ละวันทุกวันมันก็ต้องมีอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราอยู่แล้วถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้กินถ้าเราไม่ทำเราก็อดใครจะมาทำให้เรากินวันนี้เขาให้เรากินมื้อหนึ่งพรุ่งนี้เราไปขอเขาอีกมันก็ไม่มีใครให้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทำกินเราต้องทำอยู่ แล้วใจมันก็ต้องฝึกด้วยฝึกให้ยอมรับฝึกให้เข้าใจนะ วันนี้มาขอเติมพลังค่ะแม่โอ้จะได้เลยเติมพลังไปเยอะๆเลยลูก ไม่มีมันก็ไม่มีบารมีค่ะบอกคุณพองพันธ์บอกสำรวยบอกหนูคิดถึงแม่ค่ะเวลาตกงานไม่มีอะไรทำมันเซ็งมากเจอเจ้านายก็ไม่ดีค่ะนั่นแหละมันเป็นการสอบใจสำรวยต้องสู้ สู้ไปให้ถึงที่สุดนะมันต้องทำให้ถึงที่สุดมันถึงจะเจอที่สุด นะมันอย่าไปท้อมันนะเพราะเราเกิดมาเพื่อลุยอยู่แล้วเกิดมาเพื่อเผชิญอยู่แล้วนะเอาส่งพลังส่งพลังนะส่งพลังถึงจิตถึงใจทุกคนเลยเติมพลังงานไปเติมให้เยอะๆเลยเหมือนเราเติมน้ำมันเต็มถังนะพร้อมที่จะเผชิญละพร้อมที่จะไปละพุ่งเลยทีนี้ก็ต้องหาเติมเองบ้างนะมันก็เป็นแบบนั้นนะพยายามฝึกนะฝึกใจเรามีความเข้มแข็งฝึกให้เรามีอารมณ์ที่รับรู้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะเราถึงจะมีความสุขนะทุกท่านเราถึงจะมีพลังเราถึงจะมีเรี่ยวแรงในการต่อสู้หรือในการดำรงชีวิตคนเราทุกคนอ่ะเรามาอยู่มันเกิดมาปุ๊บเนี่ยมันเกิดมาแล้วกับความทุกข์ มันเกิดมาแล้วมันร้องแง่แง่มันบอกให้โลกรู้แล้วว่าฉันมาแล้วในเมื่อบอกให้โลกรู้ว่าฉันมาแล้วนะอันนั้นแหละนะมันเกิดละมันคือความทุกข์ละที่เราจะต้องมาเผชิญกับโลกใบนี้ นั่นแหละเราก็ถือว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละนะมันต้องเผชิญมันต้องทำและมันต้องฝึกให้เข้าใจในปัญหาในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น นะฝึกยอมรับทุกอย่าง นะสำรวยบอกพอฟังแม่แล้วน้ำตาไหลค่ะแม่สู้ค่ะคุณสำรวยเนาะสำรวยสู้อย่างเดียวเราต้องเผชิญกับทุกบทบาทนะไม่ว่าเราจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นยายไม่ว่าจะเป็นย่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะจะเป็นลูกน้องหรือเป็นเจ้านายเราต้องสู้เราต้องสู้ทุกบทบาทที่เราแสดงที่เราเป็นนะวันนี้เราอาจจะรับบทบาทของความท้อของความทุกข์ของการร้องไห้ของการเสียใจเราก็ใส่ให้มันเต็มเปี่ยวเต็มเหนียวเลยเขาบอกว่าต้องแสดงให้ได้ตุ๊กตาต้องแสดงให้ได้โล่นะพอมันจบตรงนั้นแล้วนะเราก็ต้องเปลี่ยนบทบาทให้ได้เปลี่ยนบทบาทให้ทันวันนี้เราอาจจะทุกข์อาจจะเสียใจอาจจะน้ำตาไหลร้องไปเลยร้องให้จบร้องให้สิ้นสุดไม่ต้องอายไม่ต้องแคร์สื่ออะไรทั้งนั้นนะ กลับมาอาจจะเป็นแม่หรืออาจจะเป็นลูกหรืออาจจะเป็นย่าอาจจะเป็นยายใส่บทบาทให้เต็มที่นะถ้าหากเรารู้ตัวปรับเปลี่ยนสลับนะความรู้สึกได้เราจะมีทุกข์เราจะมีสุขบนกองทุกข์ตรงนี้แหละ นะเราไม่ต้องอมทุกข์ไปตลอดหรอกนะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้เราปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราได้ปรับเปลี่ยนใจเราได้ปรับเปลี่ยนเคลื่อนไหวกำลังของเราได้นั่นแหละค่ะมันคือพลังงานที่เชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะมันเป็นพลังงานดีๆที่คนเรา มันปรับเปลี่ยนไม่ทันคือมันสลับอารมณ์หรือสลับความรู้สึกความต้องการหรือความสูญเสียไม่ทันแต่เราต้องฝึกในการใช้สตินะเราทำอะไรก็ช่างไม่จำเป็นต้องมาหลับตาเราซักผ้าเราก็จ่อซักผ้าอย่างเดียวเราก็ตั้งใจซักผ้าซักให้มันสะอาดจ่อไปที่ซักผ้าเราไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นเราไม่เอาใจไปไว้อย่างอื่นเราเอาใจไว้ซักผ้าอย่างเดียวล้างจานเราก็เอาใจไว้ล้างจานอย่างเดียวนั่นแหละคือการฝึกให้มันมีสติฝึกให้มันมีการรองรับ ฝึกให้มันมีการเข้าใจในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะนั่นก็คือเราฝึกเลยค่ะทุกท่านเราอย่าเอาใจไปแบบไปเพ้อเจ้อน่ะไปเพ้อเจ้อออกส่งออกไปทั้งที่มือกำลังล้างจานทั้งที่มือกำลังทำกับข้าวบางทีเนี่ยหั่นหมูอยู่เนี่ยมันไม่ได้คิดว่ามันหั่นหมูอ่ะ มันคิดไปข้างนอกปุ่นอ่ะแล้วก็ มีดก็ตัดมือเห็นไหมมันก็ทำให้เราเจ็บมันก็ทำให้เรา ปวดอีกนะทุกข์อีกเห็นไหมถ้าหากเราอยู่กับสถานการณ์นั้นๆอยู่กับสิ่งนั้นๆด้วยจิตด้วยใจแล้วก็จอแล้วก็เพียรแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งนั้นๆให้ได้สำเร็จและทำดีที่สุดเราต้องเชื่อมั่นและมีศรัทธาในสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันจะนำพาตัวเราพ้นจากอุปสรรคพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเลยนะทุกท่านนี่เรื่องจริงเลยทุกท่านปฏิบัติธรรมเลยนะเราต้องมีศรัทธาเราต้องมีความเชื่อมั่น ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราและสิ่งที่มันเป็นอยู่กับเรานะทุกท่านโอ้วันนี้ได้ใจวันนี้ถึงใจว่าวันนี้มีพลังงาน <laughs> นะวันนี้มีพลังอยู่นะมีส่งพลังไปนะวันนี้รู้แล้วว่าพอจะนั่งทำสมาธิตอนสวดมนต์ รู้เลยว่ามันอัดแน่นมากถ้ามันปล่อยไปเนี่ยมันจะโล่งแสดงว่าพลังเนี่ยพลังส่งมาละก็คือญาณบารมีนะทุกท่านแม่ชีจะฝึกในเรื่องของญาณบารมีนะค้นหาตัวตนนะค้นหาญาณบารมีค้นหาบุญบารมีนะก็คือนะปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ยเชื่อมต่อบุญเชื่อมต่อบารมีเชื่อมต่อญาณของตัวเองเนี่ยพอเราเชื่อมต่อได้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเราเสียบปลั๊กเลยนะทุกท่านเสียบปลั๊กขึ้นปุ๊บตั้งจิตอธิษฐานปุ๊บเนี่ย มันจะมีละ มันจะมีพลังงานดีๆส่งมอบมาให้ละ จูนมาให้เลย มันจะโล่ง มันจะโปร่งเนี่ย เหมือนมันตอนเนี้ยปล่อยพลังออกไปน่ะ มันเหมือนตัวเราโล่งแล้วตอนเนี้ย มันไม่หนักละ มันเป็นอยู่อย่างนั้นจริงๆ เพราะเราฝึกตัวนี้ ฝึกให้หาญาณ หาบารมี หาตัวเอง ค้นในจิต ในวิญญาณ ในเขาเรียกว่าใน อะไรนะ ในจิตในใจหรือว่าในจิตแท้จิตเดิมของตัวเอง ที่นี่จะฝึกแบบนี้นะ ฝึกให้เรา หาบุญตัวเก่านั่นแหละนะ หาเทวดาที่รักษาตัวเฮานี่นะ ถ้าพูดเป็นคนเหนือนะ คนเหนือก็บอกว่าหาบุญ หาเทวดาที่รักษาตัวเฮานะ ให้มารักษาตัวเรา ให้เขาค้ำหนุนเราให้ได้นะ มันเป็นแบบนั้นนะ ก็เนี่ยพยายามเอาทุกท่านนะ อยู่ตรงไหนก็ฝึกได้ อยู่ตรงไหนก็ทำได้ เราอย่าปล่อยให้ความทุกข์มันครอบงำ อย่าปล่อยให้สิ่งเลวร้ายมันครอบงำเราได้นาน มันมาเราก็รู้ว่ามันมา เราพร้อมที่จะรับแก้ไข ตั้งรับมันเลยนะ เอาตามที่แม่ชีพูดอ่ะ มาถึงเหตุถึงเวลาที่เราจะต้องจากลากันในค่ำคืนนี้ละ จบอ่ะ บุญรักษาบารมีคุ้มครองทุกๆท่านค่ะ สาธุค่ะ